หากใครที่เป็นคนเมืองลพบุรี หรือคิดจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดลพบุรี ก็จะต้องนึกถึงศาลเจ้าพ่อพระการ หรือศาลพระการของจังหวัดลพบุรี ที่อยู่คู่กับจังหวัดลพบุรีมาช้านาน และถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเมืองลพบุรี และประชาชนทั่วไปให้ความเคารพสักการะ และนับถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ หากต้องการจะขอพรสิ่งใด ก็มักจะสมปรารถนา แต่มีเพียงพรประการเดียวที่จะไม่สมปรารถนา นั่นก็คือการขอพรเรื่องไม่ให้ติดเกณฑ์ทหาร ที่หากใครไปขอพรเรื่องนี้ มักจะติดเกณฑ์ทหารกันทุกคน แต่หากใครต้องการขอพรด้านไม่ให้ติดทหาร แนะนำให้ไปขอพรที่ศาลแม่ย่านาควัดมหาบุตรนะคะ แต่ที่ศาลพระการนี้จะขอเรื่องความเป็นสิริมงคล ปกป้องจากศัตรู ความเจริญก้าวหน้า และปลอดภัยจากโรคภัย และด้านโชคลาภต่างๆ สวัสดีค่ะ และใน EP นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำคุณผู้ฟังไปรู้จักถึงเรื่องราวต่างๆของศาลพระการ หรือเจ้าพ่อพระการให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ จังหวัดลพบุรีหรือเมืองละโวในพงศาวดารเหนือ ในราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 15 กล่าวไว้ว่า พระยาการวรรณดิตได้ให้พราหมณ์ยกพลมาสร้างเมืองละโว เมื่อปีพุทธศักราช 1002 และในตำนานชินการมาลีปกรณ์ที่กล่าวถึงการสร้างเมืองหริพูนชัย ต่อมาในอีก2 ปี คือปีพุทธศักราช 2106 ได้ส่งทูตไปเมืองลวปุระ เพื่อทูลขอเชื้อสายกษัตริย์ลวปุระ ไปปกครอง กษัตริย์ลวปุระจึงได้พระราชทานพระนางจามเทวี พระราชธิดาไปปกครองเมืองหริพูนชัย และทรงสร้างวัดจามเทวีที่เมืองหริพูนชัย และเมืองลวปุระในตำนานชินการมารีปกรณ์จึงเป็นที่ยอมรับกันว่า คือเมืองลพบุรีในปัจจุบัน เมืองละโวหรือลพบุรีมีประวัติมายาวนานว่ามีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ และเป็นศูนย์กลางความเจริญของเมืองลพบุรี ตั้งแต่สมัยทวารวดี ขอม อู่ทอง กรุงศรีอยุธยา จนมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ และมีโบราณสถานและโบราณวัตถุล้ำค่ามากมาย ซึ่งก็รวมถึงศาลพระการ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ศาลพระการนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยขอมเรืองอำนาจ สร้างด้วยศิลาแลงซ้อนกันเป็นศาลสูง จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าศาลสูง มีอายุอยู่ในราวศตวรรษที่ 16 และยังค้นพบหลักศิลาจารึกแปดเหลี่ยม จารึกด้วยภาษามอญโบราณ ต่อมาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงได้สร้างศาลเทพารักษ์ขนาดย่อม ก่ออิฐถือปูน มีลักษณะสถาปัตยกรรมตามพระราชนิยม ทรงตึกแบบฝรั่ง หรือเปอร์เซีย ผสมผสานกับไทย บนฐานศิลาแลง เดิมตัวศาลเป็นอาคารชั้นเดียวหลบฝนหลบแดดขนาด3ห้อง ภายในบรรจุทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์กับเทวรูปสีดำองค์หนึ่ง ประมาณกันว่าเป็นศาลประจำเมืองก็ว่าได้ และเมื่อปีพุทธศักราช 2465 วิหารสามห้องที่สมเด็จพระนารายณ์สร้างขึ้นทรุดโทรมลงมาก จึงได้มีการปลูกเรือนไม้ มุงสังกะสี ตรงบริเวณฐานพระปรางชั้นล่าง โดยได้มีการอัญเชิญพระกาฬลงมาประดิษฐาน ให้ผู้คนสามารถมากราบสักการะกันได้โดยสะดวก ด้านหน้าศาล มีการสร้างในปีพุทธศักราช 2495 ภายในประดิษฐานเทวรูปพระนารายณ์ปางประทับยืน สร้างด้วยศิลาแลงองค์ใหญ่ เศียรชำรุด มีพระวรกายสีดำ ต่อมาเรือนไม้มุงสังกะสีก็ทรุดโทรมลงอีก จึงมีการสร้างศาลพระกาฬหลังใหม่ เป็นอาคารไทยทรงประยุกต์ตามแบบกรมศิลปากร และอัญเชิญพระกาฬเข้าไปประดิษฐาน ซึ่งก็คือศาลหลังปัจจุบันนี้เอง และเมื่อแรกที่อัญเชิญพระกาฬเข้าไปประดิษฐานนั้น ทั้งเศียรและพระกรของเทวรูปได้เกิดความเสียหาย ผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้น ได้นำมาปฏิสังขรณ์ โดยได้มีการบูรณะพระเศียรขึ้นใหม่ โดยนำเศียรของงานประติมากรรมหินทรายแบบอยุธยามาต่อแทน พร้อมกับต่อเติมพระกรเข้าไปอีกทั้งสองข้าง เจ้าพ่อศาลพระกาฬ เป็นศิลปะลพบุรี สร้างขึ้นตามคติมหายาน ที่เข้ามาเผยแพร่ยังเมืองละโว ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทำจากหินทราย มีลักษณะยืน มีสี่กร คล้ายกับพระวิษณุกรรม หรือพระโพธิสัตว์อโลกิเตศวร เจ้าพ่อพระกาฬ ถือเป็นเทพารักษ์ประจำเมือง ในคัมภีร์โบราณปรากฏนามองค์พระกาฬชัยศรี เป็นเทพปกปักรักษาเมือง เหมือนกับพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง และเนื่องจากมีผู้มีจิตศรัทธาไปสักการะเป็นจำนวนมาก จึงมีผู้ปิดทองคำเปลว จนปัจจุบันไม่เห็นถึงเนื้อสีดำ ซึ่งเป็นสีเดิมขององค์เจ้าพ่อพระการ ส่วนที่เรียกกันว่าศาลพระการ ก็เพราะเรียกตามชื่อของรูปเคารพ ประธานที่สร้างขึ้นจากศิลาแลงสีดำ ซึ่งเรียกว่าพระการ ที่คำว่าการแปลว่าดำ หรือความตาย จึงเรียกปราสาทแห่งนี้ว่าศาลพระการ เมื่อครั้งที่รัชกาลที่ 5 ได้ทรงเสด็จไปทอดพระเนตรที่ศาลพระการ ได้กล่าวถึงศาลพระการว่า ออกจากพระปรางสามยอด เดินไปสักสองสามเส้น ถึงศาลพระการ ที่ศาลพระการนั้น เป็นเนินสูงขึ้นไปมาก มีบันไดหลายสิบขั้น ข้างบนเป็นศาล หรือจะว่าวิหารสามห้อง เห็นจะเป็นช่อฟ้าใบระกา แต่บัดนี้เหลือเพียงแต่ผนังที่แท่นมีรูปพระนารายณ์สูงประมาณ4 ศอก เป็นเทวรูปโบราณทำด้วยศิลา มีเทวรูปเล็กๆเป็นพระอิศวรกับพระอุมาอีก2 รูป ออกทางหลังศาล มีบันไดขึ้นไปบนเนินสูงอีกชั้นหนึ่ง มีหอเล็กอีกหอหนึ่ง มีแผ่นศิลาเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑแผ่นหนึ่ง มีรูปนารายณ์บรรทมศีลแผ่นหนึ่ง วางเปะปะ ไม่ได้ตั้งเป็นที่ ซึ่งทับหลังรูปพระนารายณ์บรรทมศิลป์นี้ นั่นก็คือสิ่งที่รัชกาลที่ 5 ทรงกล่าวว่าเป็นแผ่นหิน ที่วางเปะปะอยู่ที่หอเล็กชั้นบน ส่วนเทวรูปสีดำที่ประดิษฐานภายในวิหารก็คือ เทวรูปพระนารายณ์ในวิหารสามห้อง ที่รัชกาลที่ 5 ทรงกล่าวไว้ และมีตำนานว่า พระการได้ไปเข้าฝันให้ผู้มีจิตศรัทธาท่านหนึ่ง ให้มาบูรณะให้เท่าที่จะกระทำได้ ดังนั้น เทวรูปพระการจึงเหลือเพียงสองแขน และที่ศาลพระการยังเป็นที่อยู่ของฝูงลิงฝูงหนึ่ง ที่อยู่คู่กับศาลพระการมานาน จนชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นสิทธิ์ของเจ้าพ่อพระการ จึงไม่มีใครทำร้ายสัตว์เหล่านี้ และเมื่อมีผู้นำของมาแก้บน ก็จะเป็นอาหารให้กับฝูงลิงเหล่านี้ และมักจะมีการจัดเลี้ยงผลไม้ให้กันอยู่เป็นประจำ เจ้าพ่อพระการได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงฤทธานุภาพ สามารถให้คุณให้โทษ และปรากฏบทบาทเป็นเทพแห่งความตาย ดังนั้นจึงมีผู้คนสักการะเคารพยำเกรงอย่างยิ่ง การได้เดินทางมาบูชาสักการะพระองค์ศาลเจ้าพ่อพระการ ถือว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล ให้เกิดกับตนและทำให้ศัตรูยำเกรง ไม่กล้าทำร้ายทำอันตราย และสำหรับผู้ที่ต้องการจะไปขอพรกับเจ้าพ่อพระการนั้น มีผู้เล่าไว้ว่า เมื่อไปขอลูกกับเจ้าพ่อพระการ จะได้บุตรที่มีความฉลาดแข็งแรง และเรื่องการสอบแข่งขันต่างๆ ก็เป็นที่นิยมของหัวข้อในการขอพรกับเจ้าพ่อพระการ และสิ่งที่ผู้ไปขอนิยมนำไปแก้บน ก็คือน้ำแดงและไข่ต้ม และหากไปไหว้ขอพรเรียบร้อยแล้ว จะแวะไปให้อาหารกับลิง ซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์ของเจ้าพ่อพระการด้วย ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็ได้นะคะ จะมีบริเวณที่ทางศาลจัดไว้ให้อย่างชัดเจน ยังไงก็ขอให้สมหวังสมปรารถนากันทุกท่านนะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใด ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ